สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้า มากินข้าวกับสาวนางพาเลาะ สาวนางพากินข้าวจ้า มื้อนี้ก็มีหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้จ้า ใส่หมู หมกหน่อไม้ สวยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อจ้า มาจ้า ใส่เห็ด เนาะพี่น้อง เห็นบ่ จินตนาการว่าเห็ดเผาะเด้อจ้ะ
What strength did they have to do here from their website?
ใส่ฟักทองด้วย ยุง ยุงหลาย เว้าคุยกันได้เด้อจ้า ว่าสิไปหาหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปซ้ำ ป้าลาวบ่สำบาย อดเลย แต่ว่ามื้ออื่นสิได้ไปบ่บุ กินข้าวแลง กินง่ายอยู่ง่าย แซ่บๆ จ้ะ เห็ดฟาง เห็ดเฟือง เห็ดฟาง หน่อไม้สดๆ เด้อจ้ะเนี่ย ไปหามาแล้วก็มาต้มไว้ ยามเฮาอยากเฮาก็ออกมากินเนาะจ้ะเนาะ เอาออกมาเฮ็ด มาแกง มาต้ม มาหมก เอามาซุป แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแนวใด เอามาผัดกะเพราก็แซ่บเด้อจ้ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้บักหลายหนึ่ง เอาไว้ค่ะ กินยามแล้ง ช่วงนี้หน่อไม้หลาย เฮาก็หามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ ยามนั้นเฮาก็อยาก เฮาก็ออกมาแกง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ